สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวบุรีรัมย์พาเพลินกับพาพี่น้องมาแย่ไข่มดแดงเนาะพี่น้อง โอ้ย พี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง เบิ่งพุ้นนะ อย่าว่ามันหาง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูเนี่ยไข่มดแดง พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง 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 นี่แหละพี่น้องวิถีอีสานบ้านเฮา หน้าแล้งเฮาก็ยังมีแนวกินพี่น้อง เออ มดแดงกัด พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง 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 เห็นบ่ล่ะ โอ้ย ทั้งเหี่ยทั้งพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เสียดายเด้ มันกัดเจ็บเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าสิอยาก อยากมันเถาะ มึงแน่คุณนะ คนหมานเนาะพี่น้อง บ่าวบุรีรัมย์พาเพลิน มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาแย่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ โอ้ ขอตัดคลิปก่อนเด้อแป๊บนึง